สวัสดีด้วยกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนทำการถอนนะครับสำหรับเกม Fruit Survival นั่นเองนะครับหลังจากที่ผมสอนเพื่อนทำการเล่นไปแล้วก็เล่นนานพอสมควรนั่นแหละนะบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนจะทำการเล่นเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับตรงนี้นะครับมีข้อพิจารณาก็คือนะครับเป็นการดูวิดีโอเกือบทั้งหมดนะครับเพื่อทำการรับคะแนนคะแนนจะได้ครั้งละ 100 ถึง 200 คะแนนนั่นเองก็ขึ้นอยู่กับ ID ขึ้นอยู่กับการเล่นของเราด้วยนั่นเองเดี๋ยวผมแปะสำหรับวิธีการหาคะแนนให้นะตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่เจอนะครับสำหรับ True Money Wallet นะทุกคนที่อยู่ทางด้านขวามือของผมนะที่ไม่เจอแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูนะนี่ที่เป็น True Money แบบนี้นะครับมีวิธีการเปิดรายได้อยู่นะเพื่อทำการปลดล็อกสำหรับรายได้ของเรานั่นเองเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปอีกเช่นเคยนะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเรานะครับตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ 8,600 คะแนนนะทุกคนวิธีการถอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตรงนี้จะไม่สอนวิธีการเล่นนะจะมาถอนกันเลยนะเผื่อใครที่สงสัยว่ามันจะสามารถถอนได้ไหมนะครับกดมาที่ True Money Wallet ของเราได้เลยเป็นกระเป๋าของเรานะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะหลังจากที่เพื่อนกดคลิกเข้ามาแล้วนะทุกคนจะมีคะแนนบอกเราอยู่นะทุกคนว่ามีกี่คะแนนแล้วก็สำหรับการถอนนะครับกดมาที่เมนูแรกของเราได้เลยมันจะเจอ True Money นะทุกคนปกติแล้วมันจะมี True Money ขึ้นแบบนี้นะแต่ตัวนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะทุกคนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยจะเจอแบบนี้นะครับสามารถรับได้ทั้ง PayPal Gcash TRX แล้วก็ True Money Wallet ส่วนพวกนี้นะทุกคนเป็นของต่างประเทศนะนี่3ตัวนี้นะทุกคนที่ผมชี้อยู่นะทุกคนวงอยู่นะเป็นของต่างประเทศนั่นเองเพื่อนๆอย่าไปถอนนะถ้าถอนก็ไม่เข้านั่นแหละนะกดมาที่ True Money Wallet ของเราได้เลยกดคลิกเข้าไปนะสำหรับตรงนี้นะครับผมจะทำการถอน14บาทออกมานะทุกคนเพราะตัวนี้นะทุกคนผมจะไปถอนขั้นต่ำอยู่ที่10บาทเพราะเผื่อบางคนเฮ้ยพี่10บาทแอปไหนก็มีนะทุกคนแต่14บาทแอปอื่นไม่มีเลยนะมีแค่แอปเดียวเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมนะครับประวัติการถอนของผมนะครับก็ยังไม่มีการถอนมาก่อนเลยนะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะทำการใส่นะฮะทุกคนสำหรับเบอร์ True Money Wallet เข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวใส่เบอร์ Wallet เข้าไปก่อนนะ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการป้อนเป็นที่เรียบร้อยทำการกดคลิกบันทึกทำการกด confirm นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ได้อะทุกคน ผมก็ลองใส่แล้วนะ ลองดูดิได้ไหมเอ้าทำไมไม่ได้อะ ต้องไม่มีศูนย์ไหมเดี๋ยวลองดูนะ ได้ไหม ลองใหม่ลองใหม่เนี่ยทุกคนต้องลองหลายๆครั้งนะครับ อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยวลองป้อน ตัดศูนย์ออกแล้วกันสักหนึ่งตัวอะเราจะตัดศูนย์ออกนะ confirm ได้ไหม ไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยแต่ได้อยู่นะทุกคนใส่ศูนย์เข้าไปตรงนี้แล้วกันอ่ะใส่ศูนย์ตรงนี้แล้วกันอ่ะมารอลุ้นได้ทุกคนว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมได้ทุกคนกดคลิกที่การเลือกของเรานะสำหรับตรงนี้นะครับเราจะทำการถอนอยู่ที่14บาทจะใช้คะแนนอยู่ที่ 6,500 คะแนนสำหรับใครที่จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่10บาทก็สามารถถอนได้นะจะใช้คะแนนอยู่ที่ 4,800 คะแนนเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ14บาทนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 6,500 คะแนน50 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 20,000 คะแนนแล้วก็สูงสุดสำหรับตรงนี้นะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 50,000 คะแนนในการถอน130 บาทอ่ะทำการกดคลิกถอนกันดีกว่านะครับทำการกดคลิกถอนได้เลยนะมารอลุ้นอ่ะทำการกดคลิกถอนนะครับ นี่ตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นนะว่าจะสามารถถอนได้ไหม นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับตรงนี้ลองเช็คดูนะจะขึ้น True Money Wallet นะครับอยู่ระหว่างดำเนินการนั่นเองนะทุกคนก็ต้องมารอลุ้นนะว่าเงินจะเข้าไหมนะครับเดี๋ยวลองเลื่อนขึ้นด้านบนไหมเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ทำไมเงินเข้าไวจังอะทุกคน นี่สังเกตดู เงินเข้าไวมากๆเลยนะไม่ถึง1วิด้วยซ้ำนะทุกคนไม่ถึง1วิด้วยซ้ำนะครับเราได้รับมาแล้ว14บาทนะครับจากทั้งหมดนะทุกคนที่มีเราไม่กี่บาทนั่นเองเงินส่วนนี้ก็จะไปแจกเพื่อนๆอีกนั่นแหละและก็รอติดตาม EP หน้านะทุกคนรอติดตามช่วงค่ำนั่นแหละนะก็รับให้เพื่อนถอนเรียบร้อยนะทุกคนรับให้เพื่อนดูเรียบร้อยนะทุกคนรับได้14บาทก็ถือว่าเข้าไวมากๆเลยนะทุกคนสำหรับเกม หาเงินเข้า True Money Wallet ของเรานั่นเองนะก็ไม่สามารถถอนได้อีกนะครับเพราะเราถอนไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาเช็คดูประวัติของเรานี่สังเกตดูนะก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาเช็คดูที่ True Money Wallet อีกครั้งละกันเผื่อมันติดบั๊กอะไรสักอย่างเดี๋ยวมารอลุ้นละว่าเราจะได้เงินจริงไหม โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เงินเข้าจริงๆอ่ะทุกคนมาดูที่รายการของเรากันดีกว่าสังเกตดู Player Match 10 นะทุกคนสังเกตดู Player Match 10 นะทุกคนจากรายการของเราถือว่าเข้าไวมากๆเลยนะครับไม่ถึง1วิด้วยซ้ำนะทุกคนเราได้รับมาแล้ว14บาทก็สามารถถอนได้จริงนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปละกันเผื่อใครสนใจนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ